สวัสดีครับ ผมไม่ไปน้องครับมื้อนี้บายตึกเจีย Channel พาพี่พาน้องมา หาแมงจีนูนครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าการหาแมงจีนูนเนี่ยเขา เฮ็ดจั่งใดเนาะ ครับ มาเบิ่ง อุปกรณ์ครับ มีหลอดไฟครับ สิบสองโวลต์ นะครับหลอดไฟ ใส่หลอดไฟต่อ ต่อกับแบตเตอรี่ มอไซค์
แม่
นะครับ
อันนี้ไม่ใส่หรอกจะฟังทั่ว
แบตเตอรี่มอไซค์ครับ
โหไม่ใส่
ตอนนี้เดี๋ยวเตรียมไว้เรียบร้อยครับเดี๋ยวค่ำๆกัน
เล็กกระเจียวเดียว นี่ถึงนี่มันอยู่ตรงนี้แต่หนูอยู่ตรงนี้
ครับสิ ได้หาแมงจีนูนกันครับเปิด
แต่ข้อเดียวก็พอแล้ว
นี่ก็ทีมงานสาวน้อย ครับว่าไงเตรียมพร้อมยัง อันนี้ทีมงานจับ จับแม่งครับ
หนูไม่เอาแล้ว
เนี่ยหลอดไฟ ครับ ตอนนี้บรรยากาศ ไอ้ กำลังมืดนะครับ กำลังเปิดไฟใหม่ เพื่อรอแมลงเข้ามานะครับ รอแมงกินูน กำลังเปิดไฟอยู่ เบิ่งสภาพรอบๆครับ มีคนมาลายอยู่ครับอยู่ในสวนยาง อ่ามาอีกแล้วตัวนึง นี่ นี่ครับ วันนี้บ่ออก มันบินมาหาไฟ ออกไม่เยอะ
เออแถมเดี๋ยวให้อันหน้าที่เพื่อนได้อีกต่างหากอยู่ใหญ่อยู่อันนั้น
ให้เปิดเบิ้ง
เนี่ยตัววันเนี้ยนี่เขาที่เปิดท้ายเฟซโทรศัพท์บรรยากาศ
เออ
เปิด
โอ้ เขาขันได้มือว่านมือก่อนเจ้าทายเนาะ
ครึ่งโอ่งไม่วัด
เจ้าทายไปให้จีแจมกว่านี้
ผลงานผลงาน
โอ่งมังกรมันล่ะโอ่งด้วยน่ะผมคิดไว้น่ะเมื่อวานเนี่ยมือก้อนนู่นน่ะ
คุณ
นี่อันนี้ก็สวยเนาะ
อุ้ยเหลือมาก
เดี๋ยวมา
และเอาตัวไหน
ๆไป
ลองแล้วนะ
อืม
มันออกปีละเทือนะมันเลี้ยงได้มันบ่คือแมงจีนูนมัน
ไม่มี
ไม่เหมือนจิ้งหรีด
เออเขา เออจิ้งหรีด
ชอบอันเดิม อันนี้เหรอ อันนี้อันนี้
แต่คันมื้อนี้มือมือก็จะเริ่มบ่ไข้แล้ว
ครับอันนี้ตัวระบาด
ท้องท้องน่าจะแห้งแล้ว
ตัวระบาดแน่นอน
เออ แถมอยู่คันซื้อร้อยก็แถมหาตัวอยู่ครับ
น่ะน่ะน่ะบินเอาปิดฟ้าแม่ตู
คือว่าเจ้าไป
ไม่ได้เก็บฟ้าไว้เหรอ
ครับสรุปผลงานครับพี่น้อง
ทำงานนี่นะคักขนาด
เกือบเต็มขวดอยู่ นะครับ <laughs> แมงบอก แมงจีนูนแมงจีนูน วันนี้ออกมาหลายครับ สำนีก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะครับเด้อ